วันนี้ก็มาพบกับวาวา Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ว่าจะไปเก็บเห็ด ก็จะไปดูลูกชายเตะบอลด้วยนะคะ จะเข้าป่าก่อนแล้วก็ค่อยไปดูลูกชายเตะบอล ซึ่งเรามาป่า ป่าที่ไม่เคยมาเลยนะคะ จะลองเข้าไปเพราะว่าเคยไปเก็บนานแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีให้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะคะ เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่เราจะไปเก็บเห็ดก่อนที่เราจะไปดูฟุตบอลนะคะ นี่ค่ะคือธรรมชาติของนอร์เวย์ นู่นมันจะมีเขาทำอะไรนะเขาเรียกใบพัดเหรอ มันจะมองมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงนู้นเส้นทางสู่ เราจะไปเก็บเห็ด <laughs> มาจากพี่น้อง ว่าพอแล้ว แล้วไปเบิ่งกัน ป่าเห็ดนะคะ ไปดูก่อนว่ามีเห็ดไหม มาลุ้นกันเลยค่ะ ว่าเราจะเจอเห็ดไหมคะ แถวนี้เขามียิงป่าเนาะไอ้ยิงสัตว์เนาะค่ะไม่กล้าเข้าไปลึกเท่าไหร่ เรามาดูดีกว่าเฮ้ยเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ นี่เลยจ้า ว่าเห็นแล้วเจอเห็ดดำ เจอเห็ดดำ อุ้ย พอได้อยู่เด้อพี่น้อง เห็ดดำ พอได้อยู่ค่ะ อุ๊บ บ่งามล่ะ มีอีกบ่เนี่ย อุ้ย เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นจังไดอันนี้ มันเน่าแล้วเนาะค่ะมัน เสียดาย เอาไปเบิ่งมั่งใหม่ อุ๊บ มาดีดค่อยเฮ็ดหยังนี่ ค่อยเจ็บเด้ มันมีตรงไหนบ้างอีกเอ่ย วันนี้เข้าป่าคนเดียวค่ะว้าวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เลย เจอแล้ว ว้าว นึกว่าจะไม่เจอ นึกว่าจะไม่มีเห็ดให้เก็บ กำลังดอกกำลังสวย ดอกกำลังสวยเลยค่ะ ดอกยาวๆด้วย ขายาวๆ เฮ้ย จะไปตาก ดอกนี้ก็เอา เดี๋ยวเราไปดูอีก ตรงนี้เบิดแล้วเดี๋ยวหาไม่แล้วค่ะ อุ้ยยังมีตรงนี้หน่อยนึง หน่อยเดียวก็เอา เพราะตอนนี้ช่วงนี้มันเห็ดมันหายากแล้วเนาะจ๊ะ ไปดูต่อกันเลย เดินย่องย่อง พอได้เนาะจ๊ะเนี่ย ก็พอได้อยู่นะ หวังว่าเขาคงไม่ยิงสัตว์นะคะแถวนี้ ไม่ค่อยงามเลยอะ บ่งามก็บ่เอา แล้วไปเบิ่งไหมมองไหม พอเห็ดเหลืองดอกหนึ่งนะจ๊ะ บ่กล้าเข้าไปหลายแถวนี้เขาอันยิงสัตว์หลายเด้ มันมีไห่บ่น้อ เบิ่งนะจ๊ะอ๋อมันเน่าแล้ว เห็ดขาลาย ฝนก็ตก เขาบ่ไปฟังพุ่นเนาะค่ะ เดินแค่ซ้ำนี่ล่ะบ่ค่อยพ้อเห็ดเลยพี่น้อง ป่ามันบ่แม่นป่าเห็ดแหละจ้ะแต่ว่าบ่กล้าบ่กล้าเข้าไปลึกนะจ๊ะเห็นได้ยินเสียงกำลังล่าสัตว์กันว่าก็เลยหาแถวนี้ก็พอบ่ค่อยกล้าเข้าไปหลายนะจ๊ะนี่แม่นอีหลี เขาล่าสัตว์กันฮึมย่านไปถูกลูกหลงนะคะ เดี๋ยวว่าออกเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปดูป่าใหม่ทำนี่จ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่ป่าใหม่เนาะจ้าเนาะ